ครับจานสูงต่ำนะครับ สูงต่ำด้านนี้ต่ำด้านนี้สูงครับ ด้านนี้ต่ำนะครับถ้าอยากได้วัดดวงก็ขยับแบบวัดดวงก็ตรงกลางครับ เปิดฝาให้ดูเลยนะครับอันนี้นะครับ ถ้าอยากได้งานทีนี้เราจะเทกลับอย่างนี้หรือเทข้างหน้าหรือจะหมุนก็ได้อย่างนี้ก็ได้ ด้านนี้จะเป็นสูงทีนี้ เนี่ยด้านนี้จะเป็นสูงครับ เนี่ยด้านนี้จะเป็นสูงด้านนี้จะเป็นต่ำนะครับ ครับ ลูกไม่ดูดนะครับ ลูกไม่ดูดนะครับ เอากรรไกรแตะเลยนะครับ ลูกไม่ดูดนะครับ ลูกไม่ดูดนะครับ เนี่ย ถ้าเป็นแม่เหล็กนะครับถ้าเป็นลูกเหล็กนะครับก็จะวิ่งอย่างนี้ครับ นี่เป็นเหล็กนะครับอันนี้มันไม่ดูดนะครับ ครับ โอเคนะครับงาน 90% นะครับตรงกลางวัดดวงนะครับ สูงต่ำก็ด้านนี้กับด้านนี้นะครับ โอเคครับ